ดวง New Moon พร้อมเลขเด็ดสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล ราศีพิจิก และราศีธนู อย่าลืม กดติดตาม กดถูกใจ พิมพ์น้อมรับคำทำนาย และกดเซฟ สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎเรื่องงาน ช่วงนี้ท่านมีความพึงพอใจ มีความสุขในชีวิตเรื่องของการทำงาน เรื่องเงินนะผมบอกว่าท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติมในการจัดการทางการเงินและมีโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ เรื่องความรัก ท่าน จะมีความรัก และความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น เลขนำโชคของท่านได้แก่ 2375 ราศีสิงห์ ในช่วง New Moon นี้การงานจะมีความสำเร็จมีความสุขในอาชีพที่ท่านทำเรื่องการเงิน เป็นช่วงที่จะมีโชคดีหลายๆคนนะครับจะได้โชคทางการเงินนะครับ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพื่อ การสร้างความมั่งคั่งของตัวท่าน เรื่องความรักนะครับ ท่านเองมีความหวังแล้วก็มีความโรแมนติกมากในช่วง เดือนนี้ เลขนำโชคของท่านได้แก่ 3588 ราศีกัน ในช่วง New Moon นี้นะครับเรื่องการงานเนี่ยมีความสำเร็จนะครับแล้วก็ท่านเองอยากจะเป็นอิสระในด้านการงาน หลายๆท่านที่ทำงานอาชีพอิสระอยู่ก็มีโอกาสนะครับได้ กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับเรื่องการงาน เรื่อง การเงินนะครับในเดือนนี้รู้สึกว่าท่านเองไม่ค่อยพอใจใน การเงินที่ มีเท่าไหร่นักนะครับหรือไม่พร้อมที่จะรับโอกาสบางอย่างเกี่ยวกับการเงินนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ท่านเองก็จะมีความสุขนะครับมีความเข้าใจในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เลขนำโชคของท่านได้แก่ 4261 ราศีตุล เรื่องงานนะครับ ท่านเองนะครับจะ มีการรับและการให้นะครับท่านเองอาจจะมีการช่วยเหลือ ผู้อื่นในการทำงานนะครับรวมถึงนะครับในช่วงนี้นะครับท่านเองก็จะได้รับความช่วยเหลือ จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเรื่องการเงินนะครับถ้าท่านใดนะครับทำเกี่ยวกับ นายหน้านะครับรายได้ก็จะดีมากนะครับแล้วก็ ท่านเองสามารถทำงานร่วมกับทีมร่วมกับผู้อื่นได้ดีและก็มีความรับผิดชอบ อย่างดีด้วยนะครับเรื่องความรักนะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการตัดสินใจเพราะว่ามีตัวเลือกหลายตัวเข้ามาให้เลือกนะครับเลขนำโชคของท่านได้แก่ 1978 ราศีพิจิกนะครับ เรื่องงานนะครับท่านจะมีโอกาสใหม่ๆในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆนะครับที่สามารถสร้างอาชีพสร้างความเก่งในงานของท่านครับ เรื่องเงินนะครับช่วงนี้อาจจะต้องมีการ ต่อสู้ในเรื่องการเงินนะครับบางคนอาจจะปากกัดดินถีบนะครับหรือว่าพยายามป้องกันนะครับสิ่งที่เข้ามาทำให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองนะครับเรื่องความรักนะครับก็อาจจะมีนะครับความเครียดนะครับหรือมีความโกรธหรือมีอะไรต่างๆที่ทำให้เราปวดหัวทำให้เราเครียดนะครับในเรื่องของความรักนะครับ เลขนำโชคของท่านได้แก่2563ราศีธนูนะครับในเรื่องของการงานในช่วงนี้อาจจะมีคนใส่ความนินทาว่าร้ายตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะได้ข่าวไม่ดีทำให้เราหงุดหงิดอะไรเงี้ยนะครับบางครั้งก็อย่าไปใส่ใจอะไรมันมากนะครับ เรื่องเงินเนี่ยช่วงนี้ท่านเองนะหมุนเงินนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับค่อนข้างปวดหัวแล้วก็จัดการกับสถานการณ์การเงินที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน เรื่องความรักนะครับก็จะมีความรักที่มั่นคงเข้มแข็งนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะตัวเรานะครับอาจจะอยากให้เขาทำนู่นทำนี่ให้นะครับหรือว่าเราเองอาจจะถูกบงการว่าต้องทำ1 2 3 4เลขนำโชคของท่านได้แก่3077โชคดีทุกท่านครับ